พามาดูอาชีแต่งลุคนี้ไปแข่งเต้นกันค่ะทุกคนชุดอาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มารอพี่ช่างกันรอค่ะวันนี้พี่ช่างแต่งหน้ามาแต่งให้ที่บ้านเลยถึงแล้วพี่ช่างก็ขอทำผมก่อนเลยค่ะเพราะว่าผมอาชีค่อนข้างเยอะผมเรียบร้อยแล้วค่อยไปแต่งหน้าทรงผมเป็นมัดจุกสองข้างนะคะเพิ่ม detail ด้วยการถักเปียไล่ไปจากข้างหลังเป็นเกลียวจุกด้านบนแบบนี้สวยงามสุดๆเลยค่ะทรงผมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะมาเริ่มแต่งหน้ากันได้เลยวันนี้อาชีมีแข่งเต้นที่โรงละครอักษรา
เปลี่ยน วอร์ม มา ค่ะ ทำ ค่ะ ค่ะ กลายเป็น สวย ทรง วัน
King Power รางน้ำค่ะต้องจัดเต็มกันนิดนึงงานนี้ค่อนข้างใหญ่ค่ะมีแข่งเต้นหลากหลายประเภททั้งแจ๊สฮิปฮอป
ค่ะ งาน มี ทั้ง
cover dance แต่รอบนี้อาชีลงเป็นแจ๊สนะคะชุดวันนี้ก็จะเป็นชุดสีชมพูฟ้าเหมือนเดิมสีในการแต่งหน้าก็จะเป็นฟ้าชมพูดูพาสเทลน่ารักค่ะวันแต่งจริงหมามาก็ให้
และ ชุด โทน ให้ ก่อน
reference กับพี่ช่างทรงผมแล้วก็การแต่งหน้าถึงขั้นตอนของการติดเพชรแล้วค่ะเพิ่มความฟุ้งฟิ้งระยิบระยับเวลาอยู่บนเวทีแต่งหน้าที่มีการตกแต่งด้วยเพชรแบบนี้สวยงามเล่นไฟสุดๆเลยค่ะเกือบๆจะเสร็จแล้วค่ะแล้วก็ติดโบวันนี้มากับชุดนะคะแต่งลุคผมนิดนึงดูเรียบร้อยน่ารักเสร็จแล้วค่ะทุกคนลุควันนี้ของอาชีเป็นยังไงบ้างคะสวยงามถูกใจทั้งหมามาทั้งอาชีเลยค่ะแล้วก็เตรียมตัวออกเดินทางได้เลยค่ะก่อนจะกลับพี่ช่างก็ขอเก็บภาพเป็นที่ระลึกอาชีก็แอคท่าให้เต็มที่เลยค่ะพร้อมจะออกเดินทางแล้ว
ทั้ง มา ค่ะ เวลา การ ดู ค่ะ แล้ว จัด ให้ เสร็จ ลุก ค่ะ เสร็จ ค่ะ อา ค่ะ
อาชีถ่ายเซลฟี่ไปให้เพื่อนๆดูใหญ่เลยค่ะ บอกว่าชอบการแต่งหน้าลุคนี้มากๆขึ้นรถกันค่ะวันนี้น้องชาร์คไปดูด้วยนะคะแต่ว่าขึ้นรถมาได้ก็หลับปุ๋ยเลย
ไป วัน แต่